นิยายเปลTT สนับสนุนได้ที่ช่องทาง True Money Wallet 0650371832 ธนาคารออมสิน 020088047269 บทที่ 196 ปรมาจารย์การแพทย์ จิไรยะหัวเราะแล้วพูดว่าซึนาเดะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ ถ้าเธอไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรแล้วคุณจะทำอย่างไร นารูโตะสนับสนุนพี่น้องของเขา เขาทำได้เขาทำเวทมนต์กระบองเพชรได้และครั้งหนึ่งเขาเคยช่วยปลาที่ตายแล้ว ซึนาเดะส่ายหัว นี่เป็นสองสิ่งที่แตกต่างกันการผ่าตัดต้องใช้สภาวะปลอดเชื้อ สภาพแวดล้อมแบบเปิดโล่งไม่เหมาะสำหรับการผ่าตัดในขณะนี้ นอกจากนี้ยาฆ่าเชื้อที่จำเป็นบางอย่างก็ไม่มีวางจำหน่าย ที่เสร็จเรียบร้อย ใช้เฮียลลิ่งจุดสื่อต่อไปเพื่อบรรเทาอาการบาดเจ็บของชิซูน จี้เย่จุนยิ้ม จากนั้นเขาก็ตบมือลงบนพื้น แบบไม้บ้านสี่เสา ไม้โผล่ขึ้นมาจากพื้นอย่างรวดเร็ว บ้านไม้ที่ซับซ้อนเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว บรรยากาศและคลาสระดับสูง แก้วระเบิดสุดเจ๋ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ทุกคนสับสนมาก ดอกจัน สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง โทชิอิเคโนะรู้จักวูดสไตล์จริงๆ โฆษณา ซึนาเดะยิ่งประหลาดใจมากขึ้นไปอีก เด็กคนนี้มีมรดกทางสายเลือดแบบไม้ จินชูริกิเก้าหาง เนตรวงแหวน เบียคูกัน แบบไม้ เกนินนี่ทรงพลังขนาดนั้นเลยเหรอ เธอยังไม่รู้ว่าอิเคโนะจุนได้รับการเลื่อนขั้นเป็นจูนินแล้ว ทุกคนเข้าไปข้างใน ฉันพบว่ามีแม้กระทั่งเฟอร์นิเจอร์และสิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวัน สะอาดและสะอาดสะอ้าน นารูโตะพูดอย่างตื่นเต้น ถ้ารู้อย่างนี้แล้วว่าจะเอาเงินไปนอนโรงแรมทำไม จี้เย่จุนหัวเราะ ที่นี่ไม่มีเครื่องปรับอากาศ ทุกคนย้ายชิซึเนะไปที่เตียง ต่อมา จี้เย่จุนนั่งเงียบๆ ดูดซับพลังงานธรรมชาติ ดู มีแสงสีเขียวอยู่เหนือศีรษะของเขา อัญประกาศคู่จุดจุดจุด โหมดผู้รอบรู้ ซึนาเดะตกใจอีกแล้ว หน้าอกก็ขึ้นขึ้นลงลง โทชิอิเคโนะเปิดโหมดผู้รอบรู้ โฆษณา ในสถานะนี้พลังและประสิทธิผลของนินจาจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า รวมถึงนินจาทางการแพทย์ด้วย การรักษาจุดสื่อในโหมดเศษ สามารถซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหายและเร่งการฟื้นตัวของร่างกายซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่าเฮียลลิ่งจุดสื่อทั่วไป ลูกบอลแสงสีเขียวปรากฏขึ้นในมือของเขา เต็มไปด้วยพลังชีวิตอันแข็งแกร่ง คานของบ้านไม้ได้รับผลกระทบและเถาวัลย์สีเขียวก็งอกออกมา ซึนาเดะบอกนะว่าพลังแห่งชีวิตนี้แข็งแกร่งกว่าแบบไม้ของคุณปู่ ในฐานะหลานสาวของโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งเธอได้เห็นรูปแบบไม้โดยธรรมชาติ ต่อไปฉันจะไปรักษา ครูจิไรยะถอยออกไปหน่อยชิโนจุนหันหน้าแล้วยิ้มให้จิไรยะ จิไรยะสงสัยว่าทำไมถึงหลีกเลี่ยงล่ะ จี้เย่จุนอธิบาย จิไรยะหน้าแดงด้วยความตื่นเต้น ฉันบังเอิญอยู่ในถิ่นทุรกันดารเพื่อปกป้องความปลอดภัยของทุกคน ซึนาเดะจ้องมองเขา ไปป้องกันประตูซะ จิไรยะชี้ไปที่นารูโตะ แล้วทำไมไม่หอลบอ ทันทีที่เขาพูดจบนารูโตะก็พูดอย่างรุนแรง โฆษณา เพราะฉันไม่เข้าใจอะไรเลย จิไรยะยังอยากเที่ยวอยู่ ปัง ซึนาเดะก็ชกเขาออกไป ซี่โครงของฉันจะหักอีกแล้ว ซึนาเดะมองนารูโตะอีกครั้ง คุณ ออกไปด้วย ซึนาเดะชี้ไปที่ประตู ซึนาเดะเอานิ้วจิ้มหัวแล้วนารูโตะก็บินหนีไป ต่อมา เธอมองไปที่จิเยจุน จี้เยจุนสงบลงทันทีและสงบและผ่อนคลาย เริ่มการรักษา จุลภาค จี้เย่จุนเริ่มมองดูมันอย่างตั้งใจ เร็วๆนี้ พบรอยฝ่ามือสีดำและสีน้ำเงินสองรอยบนซี่โครงล่างของชิซึเนะ นอกจากมีบาดแผลมากมายที่อื่นเช่นกัน จิเยจุนสาปแช่งในใจ ยาคุชิคาบุโตะไอสารเลวโหดร้ายกับผู้หญิงเกินไป บทที่ 197 การรักษาจุดสื่อในโหมดเศษ เหลือเวลาอีก 3 นาทีในโหมดเศษ จี้เย่จุนรีบวางมือบนรอยฝ่ามือ ฉีดพลังแห่งชีวิตอย่างต่อเนื่องเข้าสู่แขนขาและกระดูก จุดแสงสีเขียวเต้นรำราวกับเอล แต่แม้ว่าเศษโหมดจะเปิดอยู่ก็ตาม การรักษาจุดสึยังคงไม่สามารถซ่อมแซมความเสียหายต่ออวัยวะภายในและเส้นเมริเดียนได้อย่างสมบูรณ์ ทำได้เพียงป้องกันการเสื่อมสภาพ ชะลอความมีชีวิตชีวา หากคุณต้องการฟื้นการเคลื่อนไหวอย่างเต็มที่ คุณยังต้องได้รับการผ่าตัดของซึนาเดะ แต่ผิวที่ซีดเซียวแต่เดิมของชิซึเนะกลับมีสีดอกกุหลาบมากขึ้น ลมหายใจก็กลับมาช้าๆเช่นกัน บาดแผลเล็กๆบางส่วนจะหายอย่างรวดเร็วด้วยตาเปล่า ดี โฆษณา ซึนาเดะยืนอยู่ข้างๆและมองไปที่อิเคโนะจุนอย่างแน่วแน่ เด็กคนนี้เป็นอัจฉริยะทางการแพทย์ที่หายาก 5 นาทีผ่านไปแล้ว ไฟเขียวก็หายไป เม็ดเหงื่อแตกบนหัวของจิเยจุนด้วย การรักษาครั้งต่อไปขึ้นอยู่กับที่ซึนาเดะ ซึนาเดะรู้สึกเขินอายเล็กน้อยและถอนหายใจ แม้ว่าชิซึเนะจะทรงตัวแล้วแต่กล้ามเนื้อและเส้นเมริเดียนของเธอก็พัง ดังนั้นเธอจึงต้องกลับไปทำการผ่าตัดที่โคโนฮะ มันเป็นเพียงรอยกระแทกบนถอนอนอ ฮ่าฮ่านี่ไม่ใช่เรื่องยาก อิเคโนะจุนเรียกน้องสาวเสือยูซันมูออกมาทันที ซึนาเดะสับสนอีกครั้ง ตระกูลเสือ นี่แหละตระกูลเสือในตำนาน โอ้พระเจ้า โฆษณา เจ้าตัวน้อยนี้สามารถอัญเชิญเผ่าเสือได้ ช่างเป็นสมบัติจริงๆ ในความเป็นจริงระหว่างการต่อสู้ระหว่างสัตว์อัญเชิญซานนิน จี้เย่จุนต้องการอัญเชิญเผ่าเสือด้วย แต่ลองคิดดูตอนนี้มีเพียงยูจิและซิสเตอร์ยูซานมูเท่านั้นที่สามารถอัญเชิญได้ ถ้าเรียกน้ำเหล็กได้ก็อวดได้ ยูซานมูรู้จักการเล่นแร่แปรธาตุและอาจสามารถช่วยได้ ด้านนอกประตูจิรายะกำลังมองผ่านรอยแตกของประตู หลังจากเห็นหอยูซานมูดวงตาของเขาก็เปล่งประกายด้วยความรัก ปัง มีการอุดตันโยน ยูซานมูผลิตผงห้ามเลือดยาเพิ่มความแข็งแกร่งสารฟื้นฟูจุดอ่อนและอื่นๆอย่างรวดเร็ว จือเย่จุนยังพบผ้าพันแผลยูนานไปเหยาไอโอโดฟอร์และอุปกรณ์ทางการแพทย์จากอวกาศ ไม่เพียงแค่นั้น นอกจากนี้เขายังเรียกชาโดว์โคลนออกมาหลายตัว โฆษณา ท่านโฮคาเงะให้พวกเขาโจมตีท่าน ซึนาเดะยิ้ม เรียกฉันว่าซึนาเดะนะ ยังไงก็ตามฉันรู้จักชาคราสเกลเปลด้วยเช่นกันบางทีมันอาจจะช่วยได้ในระหว่างการผ่าตัด ชาคราสเกลเปลสามารถใช้ได้ไม่เพียงแต่ในการต่อสู้เท่านั้น นอกจากนี้ยังสามารถใช้ในการผ่าตัดทางการแพทย์ได้ อะไรนะ คุณ ก็มีผ่าตัดจักระด้วย ซึนาเดะรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อย เจ้าตัวเล็กคนนี้จะเซอร์ไพรส์และเซอร์ไพรส์ฉันอีกกี่ครั้ง ด้วยความรู้ทางการแพทย์จากชาติที่แล้วที่เยจุนเริ่มดำเนินการ ครึ่งชั่วโมงต่อมา ปฏิบัติการจบลงอย่างสวยงาม จี้เย่จุนยังได้รับรางวัลระบบจากการทำภารกิจหลักสำเร็จ บทที่ 198 ลาก่อนเมืองแทนชู ผ่านมา 2-3 วันแล้วตั้งแต่บทสงครามซันนิน เพื่อที่จะยุติโครงเรื่องอย่างรวดเร็ว ฉันจะเพิ่มบทสั้นๆในวันนี้เพื่อสิ้นสุดการเดินทางไปยังปราสาทแทนชูและกลับสู่โคโนฮะในวันพรุ่งนี้ ในที่สุดซึนาเดะก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เธอจินตนาการไม่ออก ถ้าฉันสูญเสียญาติเพียงคนเดียวของฉันไป ชิซึเนะฉันจะสามารถอยู่รอดได้หรือไม่ ดังนั้นซึนาเดะรู้สึกขอบคุณอิเคโนะจุนมากสำหรับความช่วยเหลือของเขา จูบเขาที่หน้าผาก จู่ๆจี้เย่จุนก็ถูกโจมตีราวกับสายฟ้า นี่คือจูบแห่งความตาย เมื่อเห็นสีหน้ารังเกียจ ซึนาเดะเสียใจมาก บุคลิกหงุดหงิดของฮาคิรั่วไหลออกมา เฮ้ เจ้าตัวเล็ก ยังไม่มีความสุขเหรอ รู้ไหมมีคนคุกเข่าขอร้องฉันกี่คน จี้เย่จุนทำได้แค่หัวเราะ ส่งชิซึเนะกลับโรงแรม ทุกคนเริ่มเก็บสัมภาระ นารูโตะเห็นรอยดูดบนหน้าผากของอิเคโนะจุนจึงชี้นิ้วแล้วยิ้ม ฮ่าฮ่าคงไม่โดนป้าแก่นั่นจูบหรอกใช่ไหมโฆษณาจิเย่จุนซินกล่าวว่าคุณก็หนีไม่พ้นเช่นกันพระอาทิตย์ตก ทุกคนมาที่ร้านอิซากายะที่คุ้นเคยนารูโตะเรียนรู้ว่าซึนาเดะได้ขึ้นครองบัลลังก์ของโฮคาเงะรุ่นที่ 5 แล้วและเริ่มใส่ร้ายเขาอย่างบ้าคลั่ง คุณเป็นคนอารมณ์ไม่ดีคุณใช้จ่ายเงินอย่างไม่ระมัดระวังและมีเจตนาชั่วร้ายมากมาย ฉันอุซึมากินารูโตะสงสัยว่าคุณมีคุณสมบัติเหมาะสมสำหรับตำแหน่งโฮคาเงะหรือไม่ แล้วป้าวัย50ก็ชอบแกล้งเป็นเด็กสาววัย20กว่าผู้ใหญ่บ้านจะหลอกลวงชาวบ้านทั้งวันก็ไม่ดี รอยยิ้มของซึนาเดะค่อยๆหายไป ออกไปพูดคุย ยังคงเหมือนเดิมกับครั้งที่แล้ว1 นิ้วและการดวลนารูโตะ นารูโตะเป็นผู้ชายที่ใส่ใจแต่เรื่องอาหารแต่ไม่สู้ไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องยกหมัดขึ้นฟาดโฮคาเงะรุ่นที่5ผลก็คือหมัดว่างเปล่าอุปกรณ์ป้องกันหน้าผากหลุดออกมาอีกครั้งอะอุ๊ยแม่สามีจะตบหน้าผากฉันอีกแล้วนารูโตะหลับตาลงแต่ไม่มีการเคลื่อนไหวมาระยะหนึ่งแล้วประนามมันโฆษณานั่นคือชุดสร้อยคอของซึนาเดะจูบแห่งความตายที่หน้าผาก แล้วเตือนอย่าเรียกแม่สามีนารูโตะตะคอกเสียงดังฮึ่มเพียงเพราะว่าคุณเอาแต่เด้งหัวฉันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันจะเรียกคุณว่าย่าซึนาเดะ โดยไม่มีทางเลือกใดๆซึนาเดะยอมรับได้แต่ตำแหน่งแม่สามีเท่านั้นอย่างไรก็ตามมันเป็นเพียงพลังพิเศษของนารูโตะเท่านั้นคนอื่นกล้าโทรหาแม่สามีแล้วลองอวันถัดไปพระอาทิตย์กำลังส่องแสงและอากาศกำลังดีหลังจากพักผ่อนมาทั้งคืนชิซึเนะก็ฟื้นตัวขึ้นมากคนก็เดินดินได้ ทุกคนเดินไปรอบๆอีกครึ่งวันที่เสร็จเรียบร้อยคนกลุ่มหนึ่งออกจากปราสาทแทนชูทิวทัศน์อันงดงามมาพร้อมกับผู้หญิงสวยจุนอิเคโนะ Drop Flying Thunder God การเดินทางของชาย3คนผู้หญิง2คนและหมู1ตัวค่อนข้างผ่อนคลายและน่าสนใจ โฆษณาตามคำแนะนำของจิรายะจากนั้นพวกเขาเดินทางไปทางตะวันตกไปยังหมู่บ้านฉวนที่อยู่ใกล้เคียง วันรุ่งขึ้นในช่วงบ่ายทั้งกลุ่มก็เดินทางกลับโคโนฮะอิเคโนะจุนพบฮินาตะทันทีฮินาตะรู้สึกประหลาดใจมากแต่เธอยังคงอ่อนโยนและขี้อายยังคาวาอิอยู่เลยตอนเย็นเรียกสมาชิกเซี่ยวเกียงของเปลือกหอย มาที่ร้านบาร์บีคิวเพื่อทานอาหารมื้อใหญ่แต่ซาสึเกะและนารูโตะเป็นเพียงคนเดียวที่หายไป อย่าพูดว่าทั้งสองคนอยู่ในป่าประนามมันดีอัญประกาศเดี่ยวเปิดน่าตื่นเต้นมากเหรอไม่น่าแปลกใจเลยที่นารูโตะจะหายตัวไปทันทีที่เขากลับมาที่หมู่บ้าน บทที่ 199 ในที่สุดก็กลับสู่หมู่บ้านโคโนฮะ ปากของโชจิเต็มไปด้วยเนื้อและเขาพูดอย่างคลุมเครือ คุณกำลังทำอะไรอยู่ โปรดพูดให้ชัดเจน ซากุระน้อยมีเส้นสีดำทั่วใบหน้า นารูโตะจิ้งจอกนั่น เขาเอาวิญญาณของซาสึเกะไปทันทีที่เขากลับมา อิโนะและฮินาตะกระซิบอย่างลับๆและหัวเราะเป็นครั้งคราว ชิกามารุถอนหายใจ ผู้หญิงนั้นลำบากและบางครั้งผู้ชายสองคนก็ลำบากยิ่งกว่านั้นอีก ชิโนะก็ดันแว่นกันแดดของเขาขึ้น พวกเขากำลังแข่งขันกันราเซนกันปะทะชิโดริป่าเกือบจะถูกทำลายแล้วและฉันก็เก็บแมลงไม่ได้เลยด้วยซ้ำ จี้เย่จุนยิ้มและพูดว่า เอาละทุกคนกินข้าวและปล่อยพวกเขาไว้ตามลำพังกันเถอะ หลังอาหาร หลังจากส่งสาวๆกลับบ้าน อิเคโนะจุนเก็บบาร์บีคิวและมาที่โรงพยาบาลโคโนฮะ เปิดประตูแล้วเข้าไปในบ้าน เสี่ยวหลี่นอนวิดพื้นอยู่บนพื้น เหงื่อของเขาหยดลงสู่พื้น ขายังคงมีผ้าพันแผลอยู่ โฆษณา แต่คนกลับมีพลังมากกว่า เซียวหลี่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นหลังจากได้เห็นจิเย่จุน ในช่วงเวลาข้างนอกนี้คุณยังไม่ลืมที่จะฝึกฝนทักษะทางกายภาพทุกวันใช่ไหม เขาเป็นชายหนุ่มที่หลงไหลจริงๆ ชุนหลี่หน้าแดงแล้วเดินออกไป เสี่ยวหลี่แอบหยิบบางอย่างออกมาจากปลอกหมอน เป็นการ์ตูนเรื่องฮารุโนะซากุระ 18 Forbidden ที่จุนอิเคโนะมอบให้เขา นี่ ฉันจะคืนให้คุณตอนนี้ฉันมีชุนหลี่แล้วดังนั้นฉันจึงไม่ต้องการมันอีกต่อไป จี้เย่จุนพลิกตัว ฉันพบว่าทุกอย่างฉีกขาดอยู่ข้างใน ทำไมไม่ทิ้งมันไปซะ เสี่ยวลี่ยิ้มอย่างเขินอาย ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นคำพยานของเยาวชนหากไม่ต้องการทิ้งลงถังขยะควรส่งคืนให้เจ้าของเดิม จี้เย่จุนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับมัน แต่พอคิดได้เขาก็หยิบอย่างอื่นออกมา จือเย่จุนหยิบเครื่องเล่นเกม PSP ออกมาจากอวกาศ ด้านบนเป็นผลงานการต่อสู้ชิ้นเอก Street Fighter 5 โฆษณา แสดงชุนลี่ดั้งเดิมที่สุด เซียวหลี่เล่นกับมันได้สักพักแล้วตกหลุมรักมันทันที มาเล่นกันเถอะระวังอย่าให้ชุนหลีเห็นอย่างไรก็ตามวันนี้ฉันมาที่นี่เพื่อแจ้งข่าวดีให้คุณทราบ เสี่ยวหลี่เบิกตากว้างแล้วถามว่า ข่าวดีอะไรครับครูกายมีแฟนแล้ว จี้เย่จุนยิ้มและพูดว่า ไม่ เราพบซึนาเดะหนึ่งในกลุ่มซันนินที่จะกลับไปที่หมู่บ้าน เธอเป็นนินจาทางการแพทย์ที่ดีที่สุดในโลกนินจาและเป็นที่รู้จักในฐานะปรมาจารย์ด้านการแพทย์ ดังนั้นจึงหวังว่าขาของคุณจะสามารถรักษาให้หายขาดได้ เสี่ยวลี่รู้สึกตื่นเต้นทันที จริงเหรอ เยี่ยมมาก ฉันสามารถเป็นนินจาได้อีกครั้ง เมื่อฉันออกจากโรงพยาบาลท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยดวงดาว จู่ๆจี้เย่จุนก็จำได้ ลืมเช็คอินพล็อตให้เสร็จ ติง ขอแสดงความยินดีกับ host ที่พาซึนาเดะกลับหมู่บ้าน รางวัลพิเศษแบบไม้อาณาจักรแห่งความอัปยศกำลังมา ใกล้จะอับอายแล้วเหรอ ดูเหมือนนะว่าคุณไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับนินจานี้มาก่อนเหรอ ระบบจึงอธิบาย ตอนนี้ โฆษณา ร่างมืดกระโดดออกมาจากตรอก มีเสียงร้องจากด้านหลัง โจร จับขโมย จี้เย่จุนไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ด้วยซ้ำ แบบไม้ขอบเขตแห่งความอัปยศกำลังใกล้เข้ามา ดู ทันใดนั้นโจรก็ยกเท้าขึ้นจากพื้นและลอยไปในอากาศ โดยทันที ไม้กางเขนปรากฏขึ้นข้างหลังคุณ มือและเท้าของเขาถูกมัดไว้แน่นด้วยเถาวัลย์ไม้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่มันถูกเรียกว่าอาณาจักรแห่งความอัปยศ เทคนิคนี้ไม่เพียงแต่มีหน้าที่ในการยับยั้งเท่านั้น แต่ยังสามารถทำให้ศัตรูอับอายได้อีกด้วย ยังไง เทคนิครูปแบบไม้นี้น่าทึ่งไหม วงเล็บเหลี่ยมปิด จี้เย่จุนส่ายหัวด้วยความผิดหวัง ฉันทำงานหนักมา 2-3 วันในการเดินทางเพื่อทำธุรกิจ และนี่คือรางวัล ฉันจะตายไหมถ้าฉันให้รางวัลที่น่าตกใจกว่านี้ อัญประกาศคู่ ระบบกลัวเขา แต่ตามข้อบังคับแล้วงานนี้ให้รางวัลได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ไม่เช่นนั้นฉันจะออกภารกิจลงชื่อเข้าใช้อีกครั้ง ไปที่ดาดฟ้าที่โอโรจิมารุและรุ่นที่3ต่อสู้เพื่อลงชื่อเข้าใช้ และให้แน่ใจว่าคุณยังคงได้รับทักษะรูปแบบไม้ บทที่200รับรางวัลใหม่จากรูปแบบไม้ ฮีฮีนั่นค่อนข้างมาก ระบบได้เช็ดเหงื่อเย็นออกไป อีอิงอีอิงอีอิงไปเจออาจารย์แบบนี้ได้ยังไง แต่ไม่กล้าพูดอะไรไม่กล้าดุนี่คือระบบที่น่าหงุดหงิดที่สุดในประวัติศาสตร์ จี้เย่จุนบินขึ้นไปบนหลังคา ที่นี่เป็นที่ที่รุ่นที่3ถูกโอโรจิมารุสังหาร ติง ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ลงชื่อเข้าใช้สำเร็จและได้รับรางวัลวูดสไตล์กำเนิดทะเลต้นไม้ 55 ในที่สุดก็มีบางสิ่งที่ยอดเยี่ยม การกำเนิดของทะเลต้นไม้สามารถทำให้ต้นไม้ใหญ่โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินสร้างเป็นป่าขนาดเล็กได้ในทันที โฆษณา การรุกและการป้องกันทั้งหมดในป่าจะถูกควบคุมโดยผู้ร่าย แม้ว่าขนาดจะเล็กกว่าโลกต้นไม้มาก แต่โทชิชิโนะก็ยังคงมีความสุขมาก เขาแทบรอไม่ไหวที่จะลอง แบบไม้กำเนิดทะเลต้นไม้ หลังคาสั่นสะเทือน ดอกตูมจำนวนมากงอกขึ้นมาจากพื้นดิน ในชั่วพริบตาพวกมันก็กลายเป็นต้นไม้เขียวชอุ่ม กิ่งก้านและเถาวัลย์ดูเหมือนจะมีชีวิต โดยพุ่งเข้าหาจี้เย่จุน แต่แทนที่จะกักขังศัตรูเขากลับขย้ำเจ้านายของเขาเหมือนลูกหมา จุนจือเย่มีความสุขมากกับรางวัลวูดสไตล์2รางวัลในครั้งนี้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนเขาจะได้ยินเสียงที่ลวงตาแต่จริง โฆษณา เทพนินจารุ่นแรกเทพเทคนิคต้องห้ามรุ่นที่2ครูนินจารุ่นที่3และโอโรจิมารุผู้เป็นอมตะกำลังต่อสู้กันเหนือหัวของฉัน รุ่นแรกยังคงพัฒนาป่าเหนือฉันและรุ่นที่2ครอบคลุมมหาสมุทรนี้นั่นสินะนี่ไงพวกเขาดูถูกฉันโครงสร้างกำลังก่อสร้างหัวเราะแทบตายไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้เจ้าเด็กเหลือขออามาที่นี่เพื่อดำเนินการพัฒนาป่าทุติยภูมิ อัญประกาศคู่ จี้เย่จุนถามด้วยความสับสน คุณเป็นใคร ฉันคือบ้าน เอาล่ะ พระจันทร์เสี้ยวห้อยสูงแมลงร้องเจ๊กเจ๊กและกบตีกลอง จี้เย่จุนกลับมาที่อพาร์ตเมนต์พร้อมกับฮัมเพลง และขณะนี้บ้านของซาสึเกะ นารูโตะเบียดตัวลงบนเตียงเดียวกับเขาแล้วจ้องมองดูดวงดาว บ้านของคุณสร้างเสร็จแล้วทำไมคุณไม่กลับไปอาศัยอยู่ที่นั่นล่ะ ในที่สุดซาสึเกะก็ถามออกไป นารูโตะหัวเราะ มีฟอร์มาลดีไฮด์อยู่ในสถานที่ที่เพิ่งปรับปรุงใหม่ และกลิ่นก็ฟุ้งกระจาย ไอสารฟอร์มาลดีไฮด์เวลานาน โฆษณา ซาสึเกะพูดว่า เอาล่ะ พรุ่งนี้ไปซื้อเตียงใหญ่กันดีกว่า เตียงนี้ค่อนข้างแน่นสำหรับ2 คน นารูโตะดีใจมาก 1 เครื่องหมายหมวกโอเครื่องหมายหมวก1 55 ในที่สุดเออซูซี่ก็ไม่เกลียดฉันมากนัก เช้าวันรุ่งขึ้น อิเคโนะจุนฝึกซ้อมตอนเช้าเสร็จและได้พบกับนารูโตะและซาสึเกะ คุณจะฝึกดาบอีกครั้งในตอนเช้านี้เหรอ นารูโตะหัวเราะแล้วพูดว่า เรียนรู้ดาบของเหมาเซียนไปซื้อเตียงกันเถอะ จุลภาค